อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ เยเรมีย์บทที่ 12 13 14 และ 2 ทิโมธีบทที่ 1 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคม 2022 เยเรมีย์บทที่ 12 เยเรมีย์ร้องทุกข์ต่อพระเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงชอบธรรม เมื่อข้าพระองค์สู้คดีกับพระองค์แต่ข้าพระองค์ยังทูลเสนอมูลคดีต่อพระองค์ ทำไมทางของคนธรรมจึงเจริญขึ้นทำไมทุกคนที่ทรยศก็อยู่เย็นเป็นสุข พระองค์ทรงปลูกเขาทั้งหลาย และเขาก็หยั่งรากลงพวกเขางอกงามขึ้นและเกิดผลพระองค์ทรงอยู่ใกล้ที่ปากของเขาแต่ไกลจากใจของเขา ข้าแต่พระยาเวห์เพราะแต่พระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์พระองค์ทรงเห็นข้าพระองค์ และทรงทดลองความคิดของข้าพระองค์ที่มีต่อพระองค์ขอทรงฉุดพวกเขาออกมาเหมือนแกะสำหรับการฆ่าและแยกเขาไว้ต่างหากเพื่อวันประหาร แผ่นดินนี้จะไว้ทุกข์นานเท่าใดและผักหญ้าตามท้องนา ทุกแห่งจะเหี่ยวแห้งไปนานเท่าใด เพราะความชอบ เพราะความอธรรมของผู้ที่อาศัยอยู่ในนั้นสัตว์และนกก็ถูกกวาดไปสิ้นเพราะเขาว่าพระองค์จะไม่ทอด พระเนตรบั้นปลายของเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงตอบเยเรมีย์ ถ้าเจ้าวิ่งแข่งกับมนุษย์และเขาทำให้เจ้าเหน็ดเหนื่อยเจ้าจะแข่งกับม้าได้อย่างไรและถ้าเจ้ายังล้มลงในแผ่นดินที่ปลอดภัยเจ้าจะทำอย่างไรในดง ลุ่มแม่น้ำจอร์แดน เพราะว่าแม้แต่พี่น้องของเจ้าและเชื้อสายของบิดาเจ้าก็ทำการทรยศต่อเจ้า เขายังร้องไล่ตามเจ้าไปอย่างเต็มเสียงแม้ว่าเขาพูดถ้อยคำอย่างดีกับเจ้าก็อย่าเชื่อเขาเลย เราได้ ละทิ้งนิเวศของเราเราได้เหวี่ยงมรดกของเราทิ้งเราได้มอบ ผู้เป็นที่รักแห่งจิตใจเราไว้ในมือศัตรูของเธอ มรดกของเรากลายเป็นเมืองสิงห์ป่า สำหรับเรา เขาตะเบงเสียงใส่เราเพราะฉะนั้นเราจึงเกลียดเขาสำหรับเราแล้วมรดกของเราเหมือนถ้ำของหมาในหรือฝูงนกกินเหยื่อรุมล้อมมันอยู่หรือไปเถอะไปรวบรวมสัตว์ป่าในท้องทุ่งทั้งสิ้นพาพวกมันมากินเสีย ผู้เลี้ยงแกะเป็นอันมากได้ทำลายสวนองุ่นของเราเขาทั้งหลายได้เหยียบย่ำสวนของเราเขาทำให้สวนที่เราพอใจกลายเป็นถิ่นทุรกันดารที่ร้างเปล่าเขาได้ทำสวนของเราให้ร้างเปล่า ที่ร้างเปล่านั้นก็คร่ำครวญต่อเราแผ่นดินทั้งสิ้นก็ถูกทิ้งให้ร้างเปล่าแต่ไม่มีใครเอาใจใส่เรื่องนั้น ผู้ทำลายล้างได้มาบนบรรดาที่สูงโล่งในถิ่นทุรกันดารเพราะว่าพระแสง ของพระยาเวห์ทำลายจากปลายแผ่นดินนี้ไปถึงปลายอีกข้างหนึ่ง ไม่มีสวัสดิภาพแก่มนุษย์คนใดเลยเขาทั้งหลายหว่านข้าวสาลีแต่ได้เกี่ยวหนามเขาทำให้ ตัวเหน็ดเหนื่อยแต่ไม่ได้กำไรอะไรเลยเจ้าทั้งหลายจงอับอาย จงอับอายด้วยการผลการเกี่ยวของเจ้าด้วยเหตุพระพิโรธร้อนแรงของพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเกี่ยวกับเพื่อนบนชั่วช้าของเรา เกี่ยวกับเพื่อนบ้านชั่วช้าของเราผู้ได้แตะต้องมรดก สืบทอดซึ่งเราได้ให้แก่อิสราเอลประชากรของเรานั้นนี่นะเราจะถอนเขาทั้งหลายขึ้นจากแผ่นดินของเขาและเราจะถอนเชื้อสายยูดาห์จากท่ามกลางพวกเขา และหลังจากการได้ถอนเขาขึ้นแล้วเราจะกลับมามีความเมตตาต่ออีกและเราจะนำเขาแต่ละคนมายังมรดกของตนและยังแผ่นดินของตน และถ้าเขาทั้งหลายจะอุตส่าห์ศึกษา ทางแห่งประชากรของเราคือ ปฏิญาณในนามของเราพระยาเวห์ ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดอย่างที่เขาได้ สอนประชากรของเราให้ปฏิญาณโดยพระบาอัลแล้วเขาจะได้รับการสร้างขึ้นใหม่ท่ามกลางประชากรของเรา แต่ ถ้าพวกเขาไม่ฟังเราก็จะถอนชนชาตินั้นออกและทำลายเขาจนสิ้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เยเรมีย์บทที่13ผ้าป่านคาดเอว พระยาเวห์ตรัสข้าพเจ้าดังนี้ว่าจงไปซื้อผ้าป่านคาดเอวมาผืนหนึ่ง คาดเอวของเจ้าไว้อย่างจุ่มน้ำ ข้าพเจ้าจึง ซื้อผ้าคาดเอวผืนหนึ่งตามพระวจนะของพระยาเวห์และคาดเอวของข้าพเจ้าไว้ และพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าครั้งที่สองว่า จงเอาผ้าคาดเอวซึ่งเจ้าได้ซื้อมาและคาดอยู่ที่เอวของเจ้าลุกขึ้นไปยังแม่น้ำยูเฟรติสแล้วซ่อนผ้านั้นไว้ในซอกหินแห่งหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ไม่และข้าพเจ้าก็ไปและซ่อนผ้านั้นไว้ ข้างแม่น้ำยูเฟรติสดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาข้าพเจ้าต่อมาอีกหลายวันพระยาเวห์ตรัสข้าพเจ้าว่าจงลุกขึ้นไปยังแม่น้ำยูเฟรติส และเอาผ้าคาดเอวซึ่งเราได้สั่งเจ้าให้ซ่อนไว้นั้นมาเสียจากที่นั่น แล้วข้าพเจ้าก็ไปที่แม่น้ำยูเฟรติสและขุดเอาผ้าคาดเอวมาจากที่ซึ่งข้าพเจ้าได้ซ่อนไว้นี่นะผ้าคาดเอวนั้นเสียหมด จะใช้การอะไรก็ไม่ได้ และพระวจนะของพระยาเวห์ก็มายังถึงข้าพเจ้าว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเราจะทำลายความทะนงใน ทะนงใจของยูดาห์และความทะนงใจใหญ่ของ เยรูซาเล็มเสียอย่างนั้นแหละ คือชนชาติชั่วร้ายนี้ปฏิเสธไม่ฟังถ้อยคำของเราผู้ดื้อที่ทำตามใจของตนเอง และได้ติดตามพระอื่นๆไปเพื่อจะปฏิบัติและนมัสการพระเหล่านั้นจะเป็นเหมือนผ้าคาดเอวนี้ซึ่งจะใช้การอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าผ้าคาดเอวติดอยู่ที่เอวของมนุษย์ฉันใดเราก็ได้ทำให้ประชาชนทั้งสิ้นของอิสราเอลและประชาชนทั้งสิ้นของยูดาห์ติดอยู่กับเราฉันนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้เพื่อเขาทั้งหลายจะเป็นประชากรซึ่ง ชื่อเสียงคำสรรเสริญและความภูมิใจของเราแต่พวกเขาก็ไม่ฟัง พระสัญญาของไหเหล้า ฉะนั้นเจ้าจงกล่าวถ้อยคำนี้แก่พวกเขาพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเพราะเหล้าองุ่นจะเต็มไหทุกลูก และเขาทั้งหลายจะพูดกับเจ้าว่าเราไม่รู้ว่าเหล้าองุ่นจะต้องเต็มไหทุกลูก แล้วจงพูดกับพวกเขาว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่เนี่ย เราจะใช้แผ่นดินทั้งสิ้นเต็มไปด้วยความมึนเมาคือกษัตริย์ทั้งหลายผู้ประทับบนบัลลังก์ของดาวิดพวกปุโรหิตพวกผู้เผยพระวจนะและชาวกรุงเยรูซาเล็มทั้งสิ้น และพระยาเวห์ตรัสว่าเราจะเหวี่ยงเขาให้ชนกันพวก พ่อกับพวกลูกเราจะไม่สงสารไว้ชีวิตเราจะไม่สงสารหรือไว้ชีวิตหรือมีความเมตตาที่จะไปทำลายเขา คำเตือนว่าจะต้องเป็นเชลย จงฟังและตั้งใจฟังอย่ายโสไปเลยเพราะว่าพระยาเวห์ได้ตรัสแล้วจงถวายพระสิริแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระองค์จะทรงนำความมืดมาก่อนที่เท้าของเจ้าจะสะดุด บนภูเขาที่มีแสงสลัวและขณะที่พวกเจ้ามองหาความสว่างพระองค์ทรงกลับให้เป็นความมืดคลุ้ม และทรงทำให้เป็นความมืดทึบ แต่ถ้าพวกเจ้าไม่ฟังจิตใจของข้าพเจ้าก็ร้องไห้ในที่ลับเพราะว่าความหยิ่งของเจ้าตาของ ข้าพเจ้าก็ร้องไห้อย่างหนักและมีน้ำตาอาบหน้า เพราะฝูงแกะของพระยาเวห์ถูกต้อนไปเป็นเชลย จงกล่าวแก่กษัตริย์และพระชนนีว่าขอประทับณที่ต่ำเพราะว่ามงกุฎอันงดงามของพระองค์ได้หล่นมาจากพระเศียรของพระองค์แล้ว เมืองต่างๆทางทิศใต้ก็ถูกปิดโดยไม่มีใครจะเปิดได้ยูดาห์ทั้งหมดถูกกวาดไปเป็นเชลยแล้วถูกกวาดไปเป็นของเชลยจนหมดสิ้น จงเงยหน้าของเจ้าขึ้นเขาเหล่านั้นที่มาจากทิศเหนือฝูงแกะที่ได้มอบไว้ให้แก่เจ้านั้นอยู่ที่ไหนคือฝูงแกะที่งดงามนะ ของเจ้านั่นน่ะ เจ้าจะว่าอย่างไรเมื่อเขาตั้ง คนเหล่านั้นผู้ซึ่งตัว เจ้าเองได้สอนให้เป็นมิตรกับเจ้าไว้เป็น มุขของเจ้าความเจ็บปวดจะไม่เข้ามาครอบงำเจ้า อย่างความเจ็บปวดของผู้หญิงที่กำลังคลอดบุตรหรือและเจ้าจะพูดในใจของเจ้าว่าทำไมสิ่งเหล่านี้จึงเกิดกับเจ้าก็เพราะว่าความผิดบาปอันมากมายของเจ้า เสื้อคลุมของเจ้าจึงถูกต้องถูกถลกขึ้นและเจ้าจึงถูก ข่มขืน คนคูชเปลี่ยนสีผิวของตนเองหรือเสือดาวเปลี่ยนลายของมันได้หรือ ถ้าได้แล้วพวกเจ้าผู้ที่เคยชินต่อการทำความชั่ว จึงจะมาทำความดีได้ เราจะกระจายพวกเขาไม่เหมือนแกลบเราจะกระจายพวกเขาไปเหมือนแกลบที่ถูกลมจากถิ่นทุรกันดารพัดไปนี่เป็นส่วนของเจ้าเป็นส่วนที่เราได้ตวงออกให้แก่เจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเพราะเจ้าได้ลืมเราเสียและไว้วางใจในการมุสา ฉะนั้นเราเองจะถลกเสื้อคลุมของเจ้ามาปกหน้าเจ้าคือให้เจ้า เห็นความอับอายขายหน้าของเจ้าเราได้เห็นการที่น่าสิสะเอียนการล่วงประเวณีการกำหนดโหยหาและการ เล่นชู้และการตัณหาของเจ้า บนเนินเขาทั้งหลายที่ในทุ่งนาโอเยรูซาเล็มเอ๋ย วิบัติแก่เจ้าอีกนานสักเท่าใดจึง จะยอมทำให้ตนสะอาดได้ เยเรมีย์บทที่14ความแห้งแล้งอย่างยิ่ง พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเยเรมีย์เกี่ยวกับความแห้งแล้งว่า ยูดาห์ไว้ทุกข์และประตูเมืองทั้ง หลายของเธอก็อ่อนกำลังลง ประชาชนของเธอก็คร่ำครวญอยู่บนแผ่นดินและเสียงร้องของเยรูซาเล็มก็ดังขึ้น พวกเจ้านายของเธอสั่งคนใช้ให้ไปตักน้ำพวกเขาไปยังที่ขังน้ำเห็นว่าไม่มีเขาก็กลับไปด้วยภาชนะเปล่าเขาอับอายและขายหน้า จึงคลุมศีรษะเสีย เพราะเหตุนี้แผ่นดินที่แตกระแหงเนื่องจากไม่มีฝนตกบนแผ่นดินพวกชาวนาก็อับอาย จึงคลุมศีรษะเสีย แม้กวางตัวเมียที่อยู่ในท้องทุ่งก็ละทิ้งลูกที่ตกใหม่เสียเพราะว่าไม่มีหญ้า ลาป่ายืนอยู่ที่สูงโล่ง มันหอบเหมือนกับหมาป่าตาของมันก็มืดมัวเพราะว่าไม่มีพืชผัก แม้ว่าความผิดบาปของข้าพเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายก็เป็นพยานปรักปรำ ข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอพระองค์ทรง โปรดเถิดเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ บรรดาความเชื่อ บรรดาความซื่อสัตย์ของข้าพระองค์ทั้งหลายก็มากมายข้าพระองค์ทั้งหลายทำบาปต่อพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังของอิสราเอลเป็นพระผู้ช่วยของเขาในยามลำบากองค์ผู้ ทำไมพระองค์จึงทรงเป็นเหมือนแขกเมืองในแผ่นดินหรือเป็นเหมือนคนเดินทางแวะอาศัยเพียงคืนเดียว ทำไมพระองค์จึงทรงเป็นเหมือนชายที่งุนงงหรือเหมือนชายฉกรรจ์แต่ช่วยใครไม่ได้ ข้าแต่พระยาเวห์แม้กระนั้นก็ดีพระองค์สถิตท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายคนเขาเรียกพวกข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์ และขออย่าละทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายพระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับชนชาตินี้ว่าด้วยเหตุนี้พวกเขา รักจะพเนจรไปไม่ยับยั้งเท้าของตนไว้ฉะนั้นพระยาเวห์จึงไม่ทรงโปรดปรานเขาพระองค์จะทรงระลึกถึงความผิดบาปของเขาและลงโทษบาปของเขาพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าอย่าอธิษฐาน เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของชนชาตินี้เลยแม้ว่าเขาอดอาหารเราก็จะไม่ฟังเสียงของเขา แม้เขาจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและธัญบูชาเราก็จะไม่ยอมรับ แต่เราจะผลาญเขาเสียด้วยดาบด้วยการกันดารอาหารและด้วยโรคระบาด ประณามผู้เผยพระวจนะขณะ ประทานผู้เผยพระวจนะเท็จ และข้าพเจ้าพูดว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายนี่แน่พวกผู้เผยพระวจนะกล่าวแก่เขาว่าพวกเจ้าจะไม่เห็นดาบหรือ การกันดารอาหารและเราจะให้สันติภาพที่แน่นอนแก่เจ้าในสถานที่นี้และพระยาเวห์ตรัสกับพระเจ้าผู้เผยพระวจนะ เหล่านั้นเผยพระวจนะเท็จในนามของเราเราไม่ได้ใช้พวกเขา และเราไม่ได้บัญชาเขาหรือพูดกับเขาเขาพูดนิมิตแห่งแก่พวกเจ้าเป็นการทำนายที่ไร้ค่า เป็นการล่อลวงของจิตใจของเขา ฉะนั้น พระยาเวห์จึงตรัสดังนี้เกี่ยวกับพวกผู้เผยพระวจนะผู้เผยพระวจนะในนามของเราแม้ว่าเราไม่ได้ใช้พวกเขาและผู้กล่าวว่าดาบและการกันดารอาหารจะไม่มาถึงแผ่นดินนี้ พวกผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นจะถูกผลาญเสียด้วยดาบและการกันดารอาหาร และประชาชนผู้ซึ่งเขาเคยเผยพระวจนะให้ฟังนั้นจะถูกทิ้งไว้ตามถนนหนทางของกรุงเยรูซาเล็มเป็นเหยื่อของการกันดารอาหารและดาบจะไม่มีใครฟังเขาคือทั้งตัวเขาภรรยาของเขาบุตรเขาและบุตรหญิงของเขาเพราะเราจะเทความชั่วของเขา สนองตอบเขา เจ้าจงช่วยเจ้าจงกล่าวถ้อยคำนี้ แก่เขาว่าขอให้ตาของเรามีน้ำตาไหลทั้ง กลางคืนและกลางวันอย่าให้หยุดยั้งเพราะประชากรของเราต้องเจ็บปวดด้วยบาดแผลฉกรรจ์ด้วยถูกตีอย่างหนักมาก ถ้าเราออกไปตามท้องทุ่งก็เห็นคนที่ถูกฆ่าด้วยดาบถ้าเราเข้าไปในเมือง ก็เห็นคนเจ็บป่วยเนื่องจากการกันดารอาหารเพราะว่าทั้งพวกผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตต่างก็ไปยังดินแดนที่ตนไม่รู้จัก ประชาชนทูลขอพระเมตตาพระองค์ทรงปฏิเสธไม่รับรู้ยูดาห์อย่างสิ้นเชิงแล้วหรือพระทัยของพระองค์ เกลียดสิโยนเสียแล้วหรือทำไมพระองค์ทรงเฆี่ยนตีข้าพระองค์ทั้งหลายจน เกินกว่าที่จะรักษาข้าพระองค์ให้หายได้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มองหาสวัสดิภาพแต่ไม่พบสิ่งใดๆเลย ข้าพระองค์มองหาเวลาเยียวยาดูสิมีแต่ความสยดสยองข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ ทั้งหลายขอสารภาพความอธรรมของข้าพเจ้าและความผิดบาปของพระองค์ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำบาปต่อพระองค์เพราะเห็นแก่ข้าพระองค์ นามของพระองค์ขออย่าทิ้งเกียรติข้าพระองค์ขออย่าให้พระองค์ที่นั่งรุ่งเรืองของพระองค์ต้องเสื่อมเสีย ขอทรงระลึกถึงและทรง หักพันธสัญญาองค์ซึ่งมีไว้กับข้าพระองค์ในบรรดารูปเคารพ แห่งประชาชาติที่มีพระองค์ใดเล่าที่บันดาลให้เกิดฝนได้หรือท้องฟ้าเทลงมาเองได้หรือข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระองค์คือพระองค์ คือพระเจ้าที่ทรงทำอย่างนั้นได้ไม่ใช่หรือพวกข้าพระองค์ หวังในพระองค์เพราะ พระองค์จะทรงทำสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 2 ทิโมธีบทที่ 1 การทักทาย จากเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้าเพื่อพระสัญญาแห่งชีวิตที่มีในพระเยซูคริสต์ ถึงทิโมธีบุตรที่รักของข้าพเจ้าขอพระคุณพระเมตตาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านเถิด จงรักภักดีต่อข่าวประเสริฐ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าผู้ที่ข้าพเจ้ารับใช้ด้วยมโนธรรมอันบริสุทธิ์ เช่นบรรพบุรุษทั้งหลายของข้าพเจ้าและที่ข้าพเจ้าจะระลึกถึงท่านเสมอในการทูลวิงวอน ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อระลึกถึงน้ำตาของท่านข้าพเจ้าก็อยากจะพบท่านซึ่งจะทำให้ข้าพเจ้ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่านซึ่งเป็นความเชื่อที่ โลอิสยาย ของท่านมีเป็นคนแรกและมีใน ยูนิสมารดาของท่านและบัดนี้ข้าพเจ้าก็เชื่อว่ามีอยู่ในตัวท่านด้วย เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงขอเตือนความจำท่านว่าของประทาน ของพระเจ้าที่มีในตัวท่านโดยผ่านการวางมือของข้าพเจ้านั้นจงทำให้รุ่งเรืองขึ้น เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เราแต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพความรักและการบังคับตนเองแก่เรา เพราะฉะนั้นอย่าอับอายที่เป็นพยานขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราหรือของตัวข้าพเจ้าผู้เป็นนักโทษเพราะรับใช้พระองค์แต่จงมีส่วนร่วมข้าพเจ้าในความทุกข์ยากเพื่อข่าวประเสริฐโดยอาศัยฤทธิเดชของพระเจ้า ผู้ทรงช่วยให้เรารอดและทรงเรียกเราด้วยการเรียกทรงอันบริสุทธิ์ไม่ใช่ตามการกระทำของเราแต่ ตามพระประสงค์ของพระคุณของพระองค์คือ พระคุณที่ประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ก่อนเริ่มต้นของกาลเวลา และวันนี้ทรงสำแดงให้ ประจักษ์โดยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ผู้ช่วยรอดของเราผู้ทรงทำลาย ความให้สูญสิ้นและทรงทำให้ชีวิตของ และสภาพอมตะปรากฏชัดโดยข่าวประเสริฐ สำหรับข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ประกาศเป็นอัครทูตและเป็นอาจารย์ เพราะอย่างนี้ข้าพเจ้าจึงต้องทนทุกข์ลำบากเช่นข้าพเจ้าก็ไม่อับอายเพราะว่าข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อและข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงสามารถรักษาสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพเจ้า จนถึงวันพิพากษาได้จง ประพฤติตามแบบอย่างของคำสอนที่ถูกต้องที่ท่าน ได้ยินจากข้าพเจ้าด้วยความเชื่อและความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ จงรักษาสิ่งประเสริฐที่ทรงมอบไว้แก่ท่านโดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตภายในเรา เราก็ทราบแล้วว่าคนที่อยู่ในแคว้นเอเชียนั้นต่างก็ผละจากข้าพเจ้าไปหมดในพวกนั้นมีเฟเจซัสและ เฮโกเนสร่วมอยู่ด้วย ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเมตตา ต่อครอบครัวของโอเนซิโฟรัสด้วยเถิด เนื่องจาก เขาได้ทำให้ข้าพเจ้าชื่นใจบ่อยๆเขามีความอับอายในโซ่ตรวนของข้าพเจ้า เพราะเมื่อมาถึงกรุงโรมเขาเสาะหาข้าพเจ้าอย่างกระตือรือร้นจนพบเขาปรนนิบัติข้าพเจ้าที่เมืองเอเฟซัส มากเพียงไรท่านก็รู้ดีอยู่แล้ว ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานให้เขาได้รับพระเมตตาจากพระองค์ในวันพิพากษาด้วยเถิด จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคม 2022 อาเมน